สำหรับวันนี้นะคะ Ladda จะพามาทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารอะไรชื่อบ้านอิสระนะคะ ร้านอาหารบ้านอิสระนะคะ ซึ่งเขามีเมนูเยอะแนะนำมากมายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เป็นร้านอาหารที่ติดทะเลนะคะ แล้วก็ไกลมีวิวที่สวยงามและร้านใหญ่โตนะคะเอายายโกกลับมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่
ครับผม
นะคะนี่เจ้าหน้าที่รับรองค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นร้านใหญ่มากนะคะ ไม่เคยมาค่ะ ร้านน่านั่งมากนะคะ อาหารแนะนำ อยู่หมดทาวิวหลังไหนวิวเป็นลิฟิน ดูค่ะ เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากนะคะ ดูเมนูแนะนำหลังไหนเมนูพีนปีนปีนเมนูแนะนำลิศมีอาหารแนะนำเยอะแยะอุ๊ยนะคะ หอยเสียบคั่ว น้ำตาลหมึกกระตอยสามรสอาหารเยอะแยะนะคะโอ้โหวันนี้คลื่นแรงนะคะคลื่นแรงค่ะ โอ้น้ำขึ้นมั้งคะเนี่ยโหน้ำแรงจังอะคลื่นแรงจังเลย วันนี้คลื่นแรงว่ะดีจังคลื่นแรงเนาะเซวิววิววิวไทยเทวิวเซวิวเซวิวหลังนะวิวสวยงามนะคะสวัสดีครับ นี่ค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีวิวสวยงาม หลังนั้นยายสโตะฮะนี่ค่ะนางเงือกนางเงือกนะคะโหวันนี้คลื่นแรงนะคะ ซึ่งอยู่หัวหินนะคะ ร้านอาหารนี้อยู่หัวหินค่ะ วันนี้คลื่นแรงมากดูค่ะคลื่นแรงมากจังเลยอ่ะนี่ค่ะ เมนูเขาจะแปลกนะคะ อิสระ บ้านอิสระนะคะ ร้านอาหารบ้านอิสระ เมนูจะเป็นปกไม้นะคะ signature ก็คือไอ้นี่ หอยตลับ หอยตลับผัดซอสโหระพานี่ signature เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรก เป็นเจ้าแรกแล้วก็ของหัวหินนะคะ อันนี้ค่ะ signature ของร้านนะคะ หอยตลับผัดซอสโหระพา นี่แหละค่ะ เราจะต้องสั่ง signature มาชิมนะคะบาละเอียนหลังไหน
ขวดเดียวนะพี่ แล้วก็แก้ว2 บาท
แล้วก็น้ำเปล่า
แล้วก็น้ำแข็ง
น้ำแข็งนิดนึงนะคะ เราจะสั่ง signature จากแค่นี้แหละเพราะพี่มาสองคน
เอาแค่นี้ก่อน
อันนี้นะคะก็คือ signature ของทางร้านนะคะ เห็นไหมคะเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในหัวหินนะคะ ก็คือหอยตลับผัดซอสโหระพานะคะ ต้องชิมค่ะ เรามาเพื่อชิม signature อยู่แล้ว วันนี้น้ำแรงนะคะ คลื่นแรงมากดูค่ะเสียงคลื่นจะแรงมากอ่ะ โห ตรงโน้นคือสะพานปลานะคะสะพานปลาที่เราไปถ่ายไปแล้วนะคะที่เราลงคลิปให้ดูไปแล้ว ดูค่ะมีหาดด้วยแต่ว่ามีน้ำแรง น้ำแรงนะคะเช้านี้ คลื่นแรงมากค่ะหัวหินนะคะ จะเห็นว่าคนก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะร้านอาหารมันบรรยากาศดีค่ะฝรั่งมาทาน นะคะ นี่คนไทยก็มานะคะก็มาวิวสวยค่ะ ร้านอาหารบ้านอิสระ คลื่นวันนี้จะแรงมากนะคะเล่นน้ำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นมีใครเล่นน้ำคลื่นแรงค่ะช่วงเช้านี้ เสียงคลื่นค่ะ ร้านอาหารใหญ่มากนะคะดูจากเจ้าหน้าที่ทำงานเยอะมากค่ะ ดูข้าวค่ะเข้ามาถ้วยน้อยหนึ่งนะคะ ข้าวนะคะอยู่นี่ หอยตลับ อร่อยค่ะ
เราเสร็จแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก
เผ็ดแต่อร่อยค่ะ
อร่อยมากนะคะ เมนูนี้คือหอยตลับผัดซอสโหระพานะคะ อร่อยมากอ่ะมันหอมใบโหระพาหอมประหลาดประหลาดหอมค่ะ อร่อยนะคะ
มีพริกไทยอ่อนด้วยค่ะ อร่อยค่ะ สมที่ได้เป็นเมนู signature ค่ะ
มาแล้วค่ะ หอยตลับ นี่แหละค่ะ signature ของทางร้าน หอยตลับ ผัดโหระพา
ซอส
ร้อนๆเลยนะคะมาแบบอส่วนร้อนๆเลยค่ะ Warm นะ you move for very warm very warm สั่งกับข้าวเปล่านะคะต้องชิม signature ของทางร้านนี่แหละค่ะ หอยตลับผัดโหระพา ต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะมันร้อนอยู่ค่ะ เดือดปุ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 ดเลยน่าทานนะคะ เดือดปุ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 ดนะคะหอยตลับผัดโหระพา เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ว่า เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยค่ะ มันมีกลิ่นโหระพา แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ อร่อยมากแต่เผ็ดนะคะ เผ็ดอร่อยค่ะ แต่ก็กินได้ค่ะ ต้องทานกับข้าวนะคะเพราะรสมันจัดจ้านมากเลยอ่ะ อร่อย หอยจะกรุบกรุบนะคะ หอยอุ้ย หอยจะกรุบกรุบค่ะ อร่อยนะคะ พี่ถามก่อนว่าร้านอาหารเปิดมากี่ปีแล้ว
20กว่าปีแล้วพี่
ฮะ
20กว่าปีแล้ว
20กว่าปีนะคะ ร้านนี้ อาหารอร่อย อร่อยมาก ค่ะ ค่ะ ก็จะมีขนมหวานก็เป็นลอดช่องแตงไทยลอดช่อง ประเภทขนมหวานก็มีเยอะแยะนะคะ ขนมปังน้ำแดงเฉาก๊วยโบราณสละลอยแก้ว ก็มีเยอะแยะนะคะ ดูจากโต๊ะอาหารว่ากลางคืนคนจะเต็มนะคะ ร้านอาหารนี่น่านั่งเพราะอยู่ริมวิวทะเลนะคะ วิวสวยงามนะคะ วิวทะเล โอเค
ของหวานเราจะสั่งเป็นทับทิมนะคะ ทับทิมกรอบลอยแก้วนะคะ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวร้านนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่น่านั่งมากนะคะ ดูเห็นไหมคะ เป็นเดี๋ยว ดูค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่านั่งเขาจะเป็นบ้านนะคะ เอาบ้านทำเป็นร้านอาหารนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศน่านั่งมาก มีเจ้าหน้าที่ทำงานหลายคนมากนะคะ นี่เดนก็ signature นี่หลังนะ signature หอยเสียบคั่วน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ รายการอาหารค่ะ รายการอาหารมีเยอะแยะนะคะ แต่เรามาสองคนทานไม่หมดก็สั่งเนี่ย ผัดเรือรบไข่เค็มดูค่ะ แกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดอง ปูทะเลนึ่ง ปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว กุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวาน กุ้งมังกรเผาเนยกระเทียมนี่ค่ะ เมนูแนะนำของร้านเขานะคะ จะมีมากมายหลายรายการน่าทานทั้งนั้นค่ะ แต่เรามาลองชิม signature ของร้านเขานะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยไปเลย แมวหมาแมวแมวน่ารัก บรรยากาศร้านดีมากนะคะ คนทำงานเพียบเห็นไหมคะ หมึกกล้วยเกล็ดทอง ปลากระพงทอดลาบน้ำเลียบ เยอะแยะเลยค่ะรายการอาหารเขา โอเคค่ะ bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ ครับผม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาทานอาหารที่ร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลนะคะ อาหารอร่อยค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ จะพาเที่ยวพา ทานอาหารอีกหลายๆ
ที่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าที่ภูเก็ตนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ